สวัสดีครับท่านผู้ชมกำลังอยู่กับช่องดั้มน้อยรถไถซิ่งครับ คลิปนี้ พาท่านผู้ชมมาดู สองยักษ์ใหญ่ค่ายสีส้มครับ ก็รุ่น M เหมือนกันครับรุ่น M แต่ว่า MU กับ M ธรรมดาครับ MU นี่คือ MU M57 MU 57ครับ ปะทะกับ M70 งานบุกเบิกป่าครับ ไม่ใส่หางทั้งคู่ครับ วันนี้จัดให้ท่านผู้ชมดู แพ็คคู่ครับ สำหรับค่ายสีส้ม สวดทรงองค์เอวนี่สูสีกันครับต่างกันนิดหน่อย ต่างกันที่แรงม้า น้ำหนักนี่ใกล้เคียงกันครับ เจ้า M70 นี่น่าจะได้เปรียบเรื่อง ล้อหลังครับล้อหลังต่างกัน2 นิ้ว ขอบ30ส่วนเจ้า MU นี่ขอบ28ครับ สำหรับล้อหลัง เอาไหมเจ้า M70 เอาไหมครับ ลองดูครับ จะลงหรือไม่ลง ครับ ลากสะเทือนแล้วครับ แต่ยังไม่ออก ขุดลากก่อนครับ ขุดลากก่อน แทบจะถือว่าเป็นรถใหม่กันทั้งคู่ฮะ สายดุสายดันต้องยกให้เขาครับ M70 เปลี่ยนลายครับ เปลี่ยนลายแล้วครับ ลงไหม ดูท่าน่าจะลงฮะ หรือยังไง จะสู้ต่อไหม สู้ต่อฮะ ดูแล้วน่าจะสู้ต่อฮะ เกือบแล้วฮะ เกือบแล้ว ขุดแล้วครับ ขุดแล้ว ขุดแล้ว ยังไงฮะ โอ้โห ดูจะเอากอนี้ลงไหม ฮะ สองพลังบวกฮะ ยังไง ยังไงฮะ ยังไงฮะ อย่าบอกนะฮะว่ายอม น่าจะไม่ยอมฮะ เจ้า57 57บอกไม่ยอม 70ยอมได้ไงฮะ 70หาแนวใหม่ หาลายใหม่ฮะ ต้นกระเฉดครับผม อ่ะ57ลุยต่อฮะ เจ้า M70 บอกเข้าไม่ถูกทางฮะ หาลายใหม่ก่อน อ่ะ มาดูกันฮะ ช็อตเด็ดนะงานนี้ ช็อตเด็ดฮะ โอ้โห ลงจริงๆฮะ เอา MU ซ้ำ MU ซ้ำฮะ ซ้ำ โอ้โห อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยฮะงานนี้ หลบก่อนหลบก่อน อ่ะเดี๋ยว57เอาลงแล้วฮะ เดี๋ยวให้ 70เก็บงานหน่อย เรียบร้อย เสร็จเจ้า57ไปแล้วฮะ รุ่น M เหมือนกันฮะ ต่างกันที่แรงม้า น้ำหนักตัวใกล้เคียง ก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ สวัสดีครับผม